เชื่อฉัน แกไปร้านที่ฉันบอก สั่งอะไรก็ได้ตามนั้นเลย
แกเป็นอะไรไว้อามเพิ่งเป็นเจ้าบ่าวมาหมาดๆทำหน้าให้มันสดใสหน่อยดิ
นั่นดิ ทำหน้าอย่างคนไปเจอเรื่องแย่ๆมา
เออดิ
ฮะ
ฮะ
พวกแกรู้อะไรปะ เวลาฉันจะไปเที่ยวแต่ละทีนะ อยากจะมีรูปคู่ลงสวยๆกับพลอยบ้างอะแต่ฉันกลับไม่มีสักรูป
ทำไมอ่ะลืมถ่ายเหรอ
จะบ้าเหรอ แป๊บนึงเดี๋ยวให้ดูอะไร
หน้าเมียแกก็ดูแบบแต่งเป็นธรรมชาติเหมือนกันเนาะ
ธรรมชาติสิ ก็เลยไม่แต่งอะไรเลย ใส่เสื้อผ้าก็สบายเกิน ฉันเลยอิจฉาพวกมีแฟนสวยจัง
นี่แกเป็นหนุ่มติดแกมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฉันว่าเมียแกแต่งแบบนี้นะก็ดูสวยสบายตาดีออก
แกคิดแบบนั้นจริงๆเหรอวะไอ้ แกโอเคปะวะ
เอ้ย ฉันโอเค แบบเนี้ยดีแล้วเพื่อน อย่าให้เมียแกจัดเต็มแบบเมียฉันเลย
แล้วการจัดเต็มมันไม่ดียังไงวะ ฉันว่ามันก็สวยดีออก
แกอะ ไม่รู้เบื้องหลังความสวยนั้นซะละ โอ้ เฮ้ย ใครวะเนี่ย
ตกใจอะไรเนี่ย ทำไม แค่นี้จำเมียไม่ได้หรือไง
อ๋อ เมียฉันนี่เอง ตอนแรกเราก็นึกว่าผี
พูดว่าอะไรนะ
ฮะฮะ อ๋อ เออเมื่อกี้กันบอกว่าเดี๋ยวเราล้างหน้าแปรงฟันเสร็จอะไปหาอะไรกินหน้าปากซอยกันดีกว่า
การพูดแบบนั้นจริงเหรอ
จริงๆ
อืมงั้นเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันก่อนละกัน โอ้ย กัน กันตื่นได้แล้ว เพิ่งพร้อมแล้ว
นี่เพิ่งจะไปไหนเนี่ย
เอ้า ก็ไปกินข้าวหน้าปากซอยไง ไปเร็วเดี๋ยวร้านปิด
วันนั้นน่ะมีนัดจะไปกินข้าวตอนสิบโมงแต่ที่ไหนได้ ปาไปอีกทีได้ออกบ่ายโมงนู่น
เมียแกทำอะไรบ้างวะทำไมนานขนาดนั้นน่ะ
ก็ทาครีมแต่งหน้าหนีบผมเลือกชุดเลือกน้ำหอมเลือกกระเป๋า
โห เมียแกก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ฉันถึงบอกไงว่าดีแล้วที่ไม่มีแฟนแบบนี้โคตรเสียเวลาแล้วพอทำอะไรเสร็จนะมาถามอีกว่าสวยไหมสวยไหมพอบอกว่าสวยก็หาว่าฉันโกหกพอบอกไม่สวยก็หาว่าฉันเบื่อแต่พอบอกว่าเฉยๆก็หาว่าฉันไม่สนใจอีกสรุปมันจะเอาไงแน่วะ ฉันนี่พูดอะไรไปนะเว้ยก็ไม่เคยถูกใจสักอย่าง
งั้นแกก็
เออนี่ พูดถึงเรื่องถูกใจอ่ะฉันก็มีอีกเรื่องนะเหตุเกิดขึ้นที่นี่แหละ คาเฟ่สวยดีนะพึ่ง
อืม สวยดี
เออ พึ่งถ่ายรูปให้กันหน่อยดิ
นะ
เอานะ อ่ะ พึ่งตั้งใจถ่ายให้กันหน่อยสิกันจะเอารูปไปลงไอจีอ่ะ
ก็ตั้งใจอยู่ ไม่เชื่อก็ลองดูรูปอะ
โห พึ่งถ่ายรูปสวยขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
พึ่งก็บอกแล้วว่าตั้งใจถ่ายให้ ทีหลังกันก็ถ่ายแบบนี้ให้พึ่งบ้างสิ
ได้เลยครับไม่มีปัญหาอ่ะเอาโทรศัพท์มา
อืม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่ะเรียบร้อยเพิ่งลองดูนะว่าชอบไหม
หวยกัน ทำไมถ่ายรูปห่วยแตกแบบนี้อ่ะ หวยดูดิ ถ่ายออกมาตาก็ปือ แถมหน้ายังอ้วนอีก นี่ตั้งใจถ่ายจริงๆปะ
เออ แต่กันว่ามันจะสวยไม่สวยอยู่ที่นางแบบหรือเปล่าไม่ใช่ฝีมือซะหน่อย กันว่าพึ่งอ่ะไปลดน้ำหนักดีกว่าเวลาถ่ายรูปอ่ะน่าจะได้ไม่บานไง
อืม ฉันไม่ไหวกับแกแล้วนะไอ้กัน
พอพูดชมก็หาว่าฉันโกหกแต่พอพูดจริงนะก็หาว่าฉันหยาบคาย สรุปจะเอายังไงกันแน่วะ
และแกโดนอะไรป่ะหลังจากที่เมียแกง้างมืออะ
จะให้โดนเลยล่ะก็โดนตบอ่ะดิ
สมควร
เอา เออ แล้วพวกแกรู้ปะว่าวันนั้นถ่ายไปกี่รูป
กี่รูปอ่ะ
สองพันกว่ารูป และรู้ปะใช้จริงแค่กี่รูปรูปเดียว และที่เหลือก็ต้องมานั่งลบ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 
เออเอาน่าฉันเองก็โดนเหมือนกันเขาเรียกว่าถ่ายไว้เผื่อเรื่องไง
เออนี่ ฉันนึกออกอีกเรื่องหนึ่ง เวลาฉันสั่งอาหารมาทีไรนะ ฉันไม่เคยที่จะได้กินของที่อยากกินสักครั้งเลย
กันเพิ่งขอชิมของกันหน่อยสิ
อืม ได้ดิ
อืม ของกันอร่อยอ่ะ กันอยากลองชิมของพึ่งดูไหม จะลองชิมไหม
อืม อร่อยดีนะ
จริงเหรอแล้วกันชอบไหม
อืม ก็ชอบนะ
งั้นก็ดีเลยงั้นเรามาสลับกันดีกว่ากันจะได้กินของที่กันชอบไง
อ่ะ
กันนี่น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เชื่อไหม ฉันจำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าล่าสุดอาหารที่ฉันสั่งแล้วได้กินอ่ะ เมื่อไหร่
น่าสงสารมันน้อย
นั่นนะสิ
ใช่ไหมล่ะ พอฉันไม่ยอมแลกด้วยนะ ก็มาทำสายตาแบบ จะให้ฉันทำไง
แล้ว
เออ แล้วเรื่องเสื้อผ้าก็อีกเรื่องหนึ่ง บอกว่าไม่มีจะใส่ แต่พอเปิดตู้มานะ โอ้โห มีแต่ของมัน ฮัลโหล เออ เตะบอลเหรอ โอเค เจอกัน เจอกัน พึ่ง เดี๋ยวกันไปเตะบอลกับเพื่อนนะ
อืม งั้นค่ะกลับฝากซื้อข้าวกลับมาด้วยนะ
โอเคครับ พึ่ง เสื้อผ้ามันเยอะไปแล้วนะ อะไรที่ไม่ใช้ก็ขายบ้าง
อุ้ยจะให้ขายอะไรล่ะเสื้อผ้าเพิ่งไม่ค่อยมีจะใส่แล้ว
โอ้โห ไม่ค่อยมีอะไรล่ะ นี่มันเต็มตู้แล้ว ขนาดการหาเสื้อบอลตัวเองยังไม่เจอเลย
โอเคไว้ว่างๆจะจัดตู้ให้ใหม่นะแบ่งกันคนละครึ่ง กวนจริงจะดูซีรีส์
และสุดท้ายนะ ก็เป็นฉันนี่แหละต้องเสียสละตู้เสื้อผ้าให้มัน
เอาหน้าแกจะทำอะไรได้ล่ะแกเลือกผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียแล้วนี่
ฉันคิดว่าฉันจะเลิก
พวกแกแต่งงานกันแล้วนะเว้ยคิดดีๆ
งั้นฉันกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเพื่อน คือฉัน
เฮ้ย ไม่เป็นไร ขอบใจมากนะเว้ยที่เป็นห่วงอ่ะ แต่ฉันเองอ่ะ คงต้องใช้เวลาคิดอีกสักพัก ไปก่อนนะเว้ย
คือ ตั้งแต่นั่งมาเนี่ยฉันยังไม่ได้เล่าเรื่องของตัวเองเลยว่ะเพื่อน
ทำอะไรอยู่จ๊ะ
นั่งเล่นอยู่จ้า แล้วนี่ไปคุยกับเพื่อนมาเป็นไงบ้าง
อ๋อ ไออาร์มอ่ะมันก็ระบายเรื่องชีวิตคู่ของมันให้ฟังนั่นแหละ
อืม แล้วนี่ได้นินทาอะไรพึ่งหรือเปล่า
อืมเปล่าจ้าทำไมถึงคิดแบบนั้นล่ะ
ก็ตอนที่กันไปหาเพื่อนอะพึ่งนี่จามไม่หยุดเลยนะ พอกันพิมพ์มาบอกว่ากำลังกลับ ก็เลยหยุดจาม
อ๋อ คงเป็นเพราะฝุ่นแหละมั้ง เออกันก็ว่ากันลืมอะไรลืมกวาดบ้านเมื่อเช้านี่เอง
หืมงั้นก็รีบไปกวาดให้เสร็จเลย
รับทราบครับผม
เออ นี่แกกำลังจะเป็นพ่อคนแล้วงั้นเหรอ
ก็เออดิแกก็ดีใจกับเพื่อนหน่อยดิวะ
ก็ก็ดีใจแต่พวกฉันแค่อึ้งๆอ่ะ ที่จู่ๆแกจะกลายมาเป็นพ่อคน
ไอซ์กับอาร์มดูเหมือนมีอะไรปิดบังอยู่เลยนะ
เอ่อไม่มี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 
ไม่มีไม่มีไม่มี
ล้อเล่น ทำตัวตามสบายเลยนะหนุ่มๆ เดี๋ยวพึ่งขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวกันพาไป
แกคิดเหมือนฉันไหมบีหนึ่ง
ฉันก็คิดเหมือนแกนั่นแหละบีสอง
คิดอะไรกันอยู่หรอเพื่อน
แล้ววันนั้นใครบอกกับฉันล่ะว่าจะเลิกกับเมีย
ใช่เจอกันอีกทีแกเป็นพ่อคนซะละ
ๆแหมคนเรามันก็เปลี่ยนกันได้ขนาดฉันอะอยู่ในสถานการณ์ที่จะเลิกกันอยู่ดีๆยังกลายมาเป็นพ่อคนได้เลย
แล้วแกเองก็จะเป็นพ่อคนแล้วหัดเข้าใจเมียเขาบ้างเข้าใจไหม
โอเคครับเพื่อนแต่ยังไงก็ต้องขอบใจพวกแกสองคนมากนะที่ฟังฉันระบายในวันนั้นอะเพราะได้พวกแกแท้ๆเนี่ยฉันเลยโล่ง
เออไม่เป็นไรหรอกยังไงก็ยินดีด้วยนะคุณพ่อมือใหม่
ครับ